พาเวล เนสเวดตำนานนักสู้จากพรแสวงสู่บัลลงดอร์ เรื่องราวของเนสเวดเป็นเครื่องพิสูจน์ว่า พรแสวงสามารถเอาชนะพรสวรรค์ได้อย่างไร เขาไม่ได้ถูกยกย่องว่าเป็นเด็กอัจฉริยะ แต่ด้วยวินัย การทำงานหนัก และการวิ่งไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยทำให้เขาก้าวขึ้นสู่จุดสูงสุด 1. จุดเริ่มต้นภายใต้เงาของคอมมิวนิสต์ วัยเด็กที่แตกต่าง เนสเวดเกิดในปี 1992 ที่ประเทศเชโกสโลวาเกีย ซึ่งในขณะนั้นยังอยู่ภายใต้การปกครองของระบอบคอมมิวนิสต์ อุปสรรคทางกฎหมาย ในยุคนั้น กฎหมายคอมมิวนิสต์กำหนดให้นักฟุตบอลชาวเช็กไม่สามารถไปค้าแข้งในต่างประเทศได้ จนกว่าจะมีอายุ 32 ปี ซึ่งเป็นอุปสรรคใหญ่หลวงสำหรับนักเตะที่ต้องการเติบโต จุดเปลี่ยนของชีวิต การล่มสลายของกำแพงเบอร์ลินในปี 1989 และการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองในเช็กโกสโลวาเกียทำให้ข้อจำกัดทางกฎหมายเหล่านี้ ถูกยกเลิกไปในที่สุด และประตูสู่ฟุตบอลยุโรปจึงเปิดกว้างสำหรับเขา 2. เส้นทางสู่ซีเรียอา และจุดพีคก้าวแรกกับสปาร์ตาปราก เขาเริ่มต้นในลีกบ้านเกิดและพัฒนาฝีเท้าอย่างต่อเนื่อง ยูโร 1996 เนสเวดแจ้งเกิดในเวทีระดับโลกอย่างแท้จริง ในศึกฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรป 1996 หรือยูโร 1996 โดยพาทีมชาติเช็กเข้าถึงรอบชิงชนะเลิศได้อย่างน่าประทับใจ ซึ่งในทัวร์นาเมนต์นี้ เขาทำประตูชัยเหนือทีมชาติอิตาลีทำให้สโมสรจากอิตาลีเริ่มให้ความสนใจ ลาซิโอ โค้ชสเวนกอนอีริกสัน ดึงตัวเนสเวดมาร่วมทีมลาซิโอ เขาใช้เวลาเพียงไม่นานในการปรับตัว และกลายเป็นผู้เล่นคนสำคัญ พาทีมคว้าแชมป์สำคัญมากมาย รวมถึงสคูเด็กโตในปี 2000 ยูเวนตุส และการแทนที่ซีดาน ในปี 2001 ยูเวนตุสขายซิเนดินซีดานให้กับเรอัลมาดริดด้วยค่าตัวสถิติโลก และเลือกเนสเวดเข้ามาเป็นตัวตายตัวแทน ซึ่งเป็นภารกิจที่ยากมาก แต่เขาก็ทำได้สำเร็จอย่างสง่างาม เขาพายูเวนตุสคว้าแชมป์ลีก2สมัยติดต่อกัน บัลลงดอร์ 1993 เนสเวดคือผู้คว้ารางวัลนักฟุตบอลยอดเยี่ยมของทวีปยุโรปในปี 2003 ซึ่งเป็นปีที่เขาพายูเวนตุสเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก 3. หัวใจที่ไม่ยอมแพ้ ความภักดีในวิกฤต โศกนาฏกรรมนัดชิง UCL 2003 นี่คือเรื่องราวที่น่าเศร้าและเป็นที่จดจำมากที่สุดในอาชีพของเขา ในรอบรองชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกปี 2003 ที่พบกับเรอัลมาดริด เนสเวดโชว์ฟอร์มได้อย่างสุดยอด แต่กลับไปโดนใบเหลืองที่ไม่จำเป็นในช่วงท้ายเกมทำให้เขาติดโทษแบนและไม่พลาดการลงเล่นในรอบชิงชนะเลิศกับเอซีมิลานอย่างน่าเสียดาย แคลซิโอโปลี 2006 เมื่อยูเวนตุสถูกปรับตัดชั้นไปเล่นในซีเรียอาจากคดีอือฉาวในปี 2006 เนสเวดคือหนึ่งในตำนานเพียงไม่กี่คนที่ตัดสินใจอยู่กับสโมสร และพาม้าลายเลื่อนชั้นกลับสู่ซีเรียอาได้สำเร็จ โดยเขากล่าวว่า ผมจะอยู่กับสโมสรที่ไม่เคยทอดทิ้งผม ซึ่งแสดงถึงความภักดีอันยิ่งใหญ่ 4. สไตล์การเล่นที่เป็นเอกลักษณ์ มิดฟิลด์ไดนาโม เนสเวดเป็นนักเตะที่วิ่งได้ไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยตลอด 90 นาที มีความเร็ว ความแข็งแกร่ง และสตามิน่าที่เหนือมนุษย์ จนทำให้ได้รับฉายาว่า ปอดเหล็ก เท้าซ้ายและขวาที่ทรงพลัง เป็นนักเตะที่ใช้เท้าได้ดีทั้งสองข้าง มีลูกยิงไกลแถวสองที่หนักหน่วงและแม่นยำมาก ความเป็นผู้นำ ถึงแม้จะมีบุคลิกที่ดูเงียบขรึมและทุ่มเทสุดตัวในสนาม แต่ก็มีปัญหาเรื่องวินัยเล็กน้อย และเคยโดนใบแดงอยู่บ่อยครั้ง ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของฉายาว่า ความเดือดแดงของเช็ก หลังจากแขวนสตั๊ดในปี 2009 เนสเวดก็ยังคงทำงานให้กับยูเวนตุสในบทบาทผู้บริหารจนถึงปัจจุบัน